ไอ้จังหวัดเราชนะแน่นอนเราคนหลายพื้นที่เพราะเราคนพื้นที่ แน่นอน
พี่ไม่ต้องห่วง
มาแล้วผู้ชายมาได้แล้วพี่มน
ไม่ยอม
สักคน
ยัง ไม่พี่คนไทย โน่
จังหวัดประเทศไทย
โอเค
พี่มน
พี่บอลมาแล้วได้ยังเริ่มยัง
มาพี่มนมาก่อน
อาจจะไว้ที่หลังมาช่วยกันใบ้ก่อนไหม โธ่ไม่ได้เหลือต้นกินเองเลย
สงสารน้อง
โอ้ยพวกคนกรุงเทพ ไอ้บ้านอยู่แถวลาดพร้าวโอ้ยพวกคนกรุง ไอ้คนไม่ชนบท
เริ่มใหม่แล้ว
เริ่มใหม่แล้วผู้ชายก่อน
ยังจะถ่ายอีกมาช่วยกันเถอะ
พี่ ทุกคนรอพี่อยู่
แมตช์สุดท้ายแมตช์สุดท้ายแล้วครับ
พี่เป็นผู้ชาย
ถ่ายหลักฐานอยู่
ถ่ายหลักฐาน
ถ่ายยัง
จังหวัดนะ ภาคเหนือ
สุดเลย
ภาคกรุงเทพภาคกรุงเทพ
ใจเดียว
เฮ้ยกลับคำทั้งวันเนี่ยมึงดูนะ ก่อนโคราชเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
อะไรปั๊บ
ปัญหา โคราชโคราช
ยาโม
โคราช
นครศรีธรรมราช
โอ้โหเขากระโดดไปยาโม
โกงนี่
โกงอ่ะเฮ้ยแย้
เจนเจ
เจ
ใหญ่ที่สุด ครับผม
มันกระเด็น
หาดใหญ่ปัตตานีแล้วก็มี
สงขลา
ขับรถเวลารถขับรถ อย่ารถ เมื่อกี้ที่พี่บอกอะโคราชไม่ใช่โคราชบุรีโคราชที่พี่พูด
ธรรมราช
แพ้แน่เลย
โอ้ยเหี้ย
เมืองลับแลเมืองลับแลเมืองลับแล เอ้ย
ใจก่อนฟุตบอลฟุตบอล ที่มีช้าง โอ้ยเจ็บเจ็บมึงโกง มึงโกง ไม่มีเลิกทำเลิกทำโอ้
สาดน้ำทำไมสาดน้ำก็กระเด็นไปช่วยได้
โกงไม่ตายก็ได้
อ้าวสาว
อันนี้กินเอง
ก่อน
กินเอง
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ยอมแพ้เลยก็ได้
ไหวไหมเนี่ย
กันด้วยไหม
แล้วไหวปะวะ ไม่ใช่อ้วกด้วย
อ้าว
ที่เราสัมผัส
เอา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 ใช่จะมาเลยจะมาเลยกิ้งกือจะมาลิงกุ้งไก่จะมาไก่กุ้งกิ้ง
ไม่ใช่
มีเขี้ยวมีเขี้ยว
เดี๋ยว
ปากแม่ปากแม่บอยอะไรบอย
เราต้อง
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ร้อยกว่า
ใส่อ่าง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 
ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง
เร็วเร็ว อะไรอะไร
เส้นเล็ก
เอาไปทอดเอาไปทอด
เส้นเล็ก เส้นเล็กเส้นเล็ก
สมาธิมันดีเว้ย
ชาละวัน เมืองอะไร
แน็กสาวโทรมา
ช้างมีอะไร
มดมด
เออใช่หลวง
มด
เฮ้ยถ้าเกิดชนะนะ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนภาคใต้
เออใช่สุดยอดน้องหมา
เขี้ยวเขี้ยว
ใช่ใช่
อยู่ภาคใต้
ทำอะไรมันไม่ได้เลย
นครนายกแล้วก็อยู่ในน้ำนครนายกอยู่ในน้ำ
หมดเวลา
ชนะ
เชิญครับ
แดงเลยแดงเลย
ไม่แดกวะ
พี่บุ๊คพี่บุ๊คไปเท